สวัสดีครับ คลิปนี้นะฮะอาจจะเป็นคลิปสุดท้ายนะฮะ ของเกม Blade and Soul Revolution นะฮะต้องบอกว่าเราก็เล่นเกมนี้กันมาได้ทั้งหมด 2 ปีนะฮะก็เกิด เรื่องราวต่างๆมากมายนะฮะ ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่สนุกมากๆนะครับ คลิปนี้ทำออกมาเพื่อขอบคุณทั้งแฟนๆที่ดู channel เราอยู่นะฮะและก็ขอบคุณคนในสำนักทุกคนด้วยนะครับที่ร่วมเดินทางกันมาจนถึงจุดนี้นะฮะ แล้วก็ในปัจจุบันตอนนี้ก็แยกย้ายกันไปแล้วนะฮะก็คือเลิกเล่นกันไปหมดแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สาม
พบกับ PKI Channel นะฮะวันนี้เราอยู่กันใน Blade and Soul Revolution อีกแล้วนะฮะกลับมาอีกแล้วโดยวันนี้นะฮะ ก็มีคนมาให้กำลังใจเพียบเลยนะฮะเป็น สมาชิกของกิลด์สำนักต้นคาตานะนะฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่อยู่กันเยอะมากแต่เงียบกันว่าเขินกันนะ มาวันนี้เราจะมาตีบวกกันนะฮะ วันนี้เราจะมาตีกันนะฮะ สูตรเดิมเลยนะฮะนี่คือเหมือนการย้อนวันวานนะฮะที่เคยเล่นเคยรุ่งเรืองมาก่อน เนี่ยมา สูตรเดิมเลย
จุดพุจุดพุ
ท่าเดิม
ลุกรุ่งเรื่อง
จะพูดละ ตีด้วยอะไรก่อนดีนะ
ไหนไม่อยู่
อันนี้มีคนดูด้วยนะฮะตีด้วยอะไรก่อนดี
ถุงมือฮะถุงมือ
อาวุธสิ
เอาเราเน้นอาวุธวันนี้เราเน้นแค่อาวุธเราเน้นแค่อาวุธอย่างเดียว
เอาแบบแสงนี่
เอาส่องแสงไปเลย
งั้นตีดาบผมเอาดาบผมไปตี
<laughs> ไม่ได้
มันผิดคอนเซ็ปต์มันผิดคอนเซ็ปต์
แสงแสง
เอาสองแสงเลยนะได้เลยไป
นี่สงสัยเลย
ไป
มีปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เลย
นี่ จุดพลุจะไม่สาดแล้วเนี่ย
ปั๊บปั๊บให้ฮะ
ดีละ
ปั๊บให้ โล่งใจ
เอ้ยโอ้ย
โล่งอกโล่งใจ
เต็มพื้นฐาน
ตีไปเลยโอ้โห เฮ้
อืม
โห ไม่ได้ลุ้นอะไรอย่างนี้มานานนะความรู้สึกดีมันหายไปนานมาก
เดี๋ยวรอ
อืม
มาดูกันว่าจะเป็นยังไงฮะ
ฉันก็จะเผลอกดในจอเนี่ยแหละ
อย่าเพิ่งก่อน เฮ้ยมันมีกระตุกอ่ะ โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
แปดโอ้แปดเลยเหรอ
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ย ต่อฮะ
โอ้โหไปแปดเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ยังไม่แตก
จังหวะมาแล้ว
แต่ถ้ารอเวลาที่มันแบบเราเปิดเพลงด้วยอ่ะมันจะมีแบบเสียงของมันอ่ะ
เอาละ ใช่ตอนนี้ปิดเพลงเงียบเลย
เออใช่
เออ มันจะมีเสียงแบบเอฟเฟกต์มัน
นี่ไงดูพลุไง
มา
อุ้ยพลุ
เฮ้ย
คุณแล้วจุดพูดแล้ว
จุดแล้วจุดแล้ว
เฮ้ยโอ้โหมันขึ้นนิดเดียว
โอ้โหหัวก้า
นี่ได้มาพลุเนี่ย
นี่จุดพลุให้ตลอดเลยนะเนี่ย
อันนี้กูจุดให้ตลอดเลยเนี่ย
เปลืองไหม เปลือง
พลุเยอะมาก
300อ่ะจุดทั้งวันยังได้
400อ่ะ
มา
จุดให้ทั้งวันเลย
ฮะ
แต่จะทิ้งเลย
บวก10 บวก10บวก10เราดูแล้วถ้ามันไม่ได้ตีบวกแล้วนั้นแล้วตีขึ้นไป15เลยมันจะถึงไหม
สุดสุดมากจังหวะนี้15ต้องมาแล้ว
นี่คือพุมาตลอดเนี่ย
15มาตลอดนาที
พุเนี่ยกด auto อยากกดพุ auto ไม่รู้มาจากไหนเต็มไปหมด
ต้องเล็งดีๆนะต้องเล็งดีๆนะ
เล่นมาเป็นปีก็คือมาจุดพลุ
มา
โอ้โหแหกแหก
โอ้
อื้อโอ้โห
ตึง
แฮ
แหกแหกแหก
แหกเลย
มันต้องมีแหกบ้างแหละเราต้องมีแหกบ้างมาเอาใหม่
เม็ดแรกมันเป็น
เมื่อทุกคนอยากอยู่
มัน
เอา
จอหมด
เอาหินธรรมดาตีได้ไหมคะ
ได้นะผมว่า มาเดี๋ยวพี่เอาหินธรรมดาตี
จุดพลุจุดพลุให้นางจุดพลุให้นางนางก้มกราบ
<laughs> นี่ต้องติดผลึกเนี่ยติดผลึก
เดี๋ยวเจ้าวู
มาฮะมา มา
อือหืออื้อหือ
ติมา
ลุ้นอะ <laughs> ลุ้นยิ่งกว่าของตัวเองอีก
นี่คือไม่รู้ว่าพลุใครเนี่ยกด auto เหมือนกด auto พลุไว้อะไม่รู้ใคร
หนูไม่ได้กด auto หนูก็กดเนี่ยรอเลยเนี่ย
กดกดกดเฉยๆไอ้กดธรรมดามันกด
มากันนะ มาฮะมาฮะ ไป
นี่ถ้าเกิดมัน
ไป
อือ
เออ
อือ
โอ้โห
เรียบร้อยฮะ
เหมือนจะมีรางว่ะเหมือนจะมีราง
ไม่ค่อยดีนะนั่นนึงนะ
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
เออรางไม่ดีเลย
ไม่ค่อยดีเลย
พักก่อนพักก่อน
ไม่ค่อยดีเลย
ต้องเปลี่ยนมุมต้องเปลี่ยนมุมต้องเปลี่ยนมุมครับ
เป็นมุมเป็นมุมเป็นมุมนี่ท่าเดิม
ต้องเปลี่ยนหน้าไปทางตะวันออก
ท่าเดิม
บูชาสักรอบนึง
<laughs> ท่าเดิม
บูชา
ตีแบบไม่คิดเลยกันอย่างน้อยมันก็ยังเหลือไว้อีกหนึ่งรอบอะมาผมว่ารอนานๆหน่อยเราเมื่อกี้เรากดไปไหมลองกดแบบไม่ไวดู
ก็เดี๋ยวแช่ไว้อะแล้วก็ค่อยมากดอีกทีพรุ่งนี้
จริง
<laughs>
แล้วถ้าไฟดับทำไงวะ
เรียบร้อยแตกแตกแล้ว
มีคนพยายามเกทับนะเขาพยายามซ่อมแล้วก็ตีบวกหน้าดูเลยอะ
ดึบ แถวนี้คนที่ปิดไมค์อยู่นะคนที่ปิดไมค์อยู่นะ
เออใช่นี่ปิดไฟกำลังเกทับอยู่ เห็นอยู่เขากำลังพยายามซ่อม
กำลังเก
ไป ไปสิเว้ย
เฮ้ย นั่นไงฉันว่าแล้วสู่ขิดถ้าฉันถ้าจะอีกก็สู่ขิดเลย
หนูคิดแน่นอน
ไม่แต่ว่าผมว่า
สู่ขิดชัวร์
ม
สู่ขิดั
นต้องการให้เราเห็นว่าเอ้ยเนี่ยเหมือนจะแตกนะแต่จริงๆไม่แตก
น้องเกมสู่ขิดชัวร์เลยสู่ขิดอันนี้
มันซ่อมได้เราจะมีลูกๆมันอยู่
เอานี่ดิเอาที่เป็นทรงแสงดิทรงแสงไอ้เรื่องที่อื่นก่อนอ่ะเอา ไปซะแล้ว
โอ้เจ๊ตก
แหก
มันจะไม่ได้อยู่ในจอนะรีบๆขึ้นมาเร็ว
คน
แหก
ๆเร็วๆเราจะออก
ปล่อย
YouTube ด้วยกันยัง
กดเถอะ
ยังใช่ไหมยังใช่ไหมโอเค
เนี่ยมันปุ๊บแล้วไหมอ่ะ
โอ้ยพูดแล้วว่า มันคูบแล้วอ่ะโอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ
มา
้
ฉันว่าโอ้ยไม่สู่ขิด
มา อย่างมา อย่างมาอย่างมาโอ้โห
จังหวะนี้แสงแดงๆต้องมาแล้ว
มุมมันได้
มันต้องเป็นจังหวะที่แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนาะ
จริง
มันมีแบบตีปุ๊บทีเดียวไปขึ้น20เลยมีไหม
โอ้โห
ขอข้ามไปเลยอ่ะ
นี่แต่เดี๋ยว
ขอกด
ตีรวดเดียว20เลย
โอ้โห
นี่เราเล่นเกมเดียวแล้วเนี่ย
ตีรวดเดียว20เลยใช้หินธรรมดา
น่าคนละเกมแล้วงั้น
ตีกันยาวๆนะบอกเลยพวกนี้มันกระพริบกระพริบหนักมาก
เจ๊ผลหล่น
มันต้องรอให้แบบว่า
เจ๊ผล
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
อันนี้วืบยัง
อืม
นี่วุบยังวะ
วืบแล้วบอก มันก็วืบ
วุบไปวะ
วูบวาบ
วืบวาบแล้วนะ
มีให้ดูอ่ะ
โอ้โห
หยุดอีกวะ
โอ้โห
โอ้โห
แหก
อืม
สู่ขีดสู่ขีดที่10
แหก
สู่ขีด
อะไร
สิบ
พอๆกับแมวข้างๆเลยน่ะ
<laughs> เราจะเหลือนี่อยู่ เราจะมีความหวัง
แมวข้างๆที่ติดไมค์อยู่ ใครมันจุดพลุตลอดเลยวะ
เราเอง
มันตั้งออโต้นี่เหรอ
ตอนเนี้ยที่เห็นอยู่นะมี
เฮ้ย
จะเตือนใจ
ตะตึกใจว่างั้นค่ะเตือนใจ เรื่องนี้แตกแปด
อันนี้สะเทือนใจ
ยังอยู่นะเว้ยไม่ได้ ความหล่อนี่ไม่มีใครออกไปแตกแหก
ปัง
จังหวะนี้บวกเก้า
สู่ขีด สู่ขีดบวกแปด สู่ขีด
มันจะจบแค่นี้จริงอะ
อืมมันต้องจบที่ย่อย
ไม่มันจะเอามาซ่อม
<laughs> ซ่อมซ่อมสิซ่อมสิซ่อมสิ
อ๋อซ่อมเหรอซ่อมเหรออ๋อเรานึกว่าย่อย
ซ่อมซ่อมซ่อม เอ้
คนจริงนี่คือย่อยเลยนะ
ย
แหก
แหก
ฉันว่าแล้วแหก
อันนี้คือ
โอ้แหกที่แปดเลยเหรอ
แหกที่8
เทพเขาบอกว่ารอแป๊บเดี๋ยวตีเบิร์นเศษบีแป๊บ
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
มา
เฮ้ย
ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะ มาลุ้นไปด้วยกันนะครับ ถ้าใครจำได้ไปย้อนคลิปดู
เดี๋ยวดูคลิป ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ออกยูทูบพอแล้ว
โอ้
ผมนี่เลย
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่บอกแปดว่ะ
68แต่หินจะหมดแล้ว
ไอ้น้องเกมต้องไปสร้างหินสิไปสร้างหินส่องแสง
พอละ
เอาหินผมไปผมมีเยอะหินนะเอาไปเลยตั้ง 999เนี่ย
เออมันเทรดได้ไหม
สร้างหินส่องแสงที่
โอเค
โอ้โห
เออมีด้วยเหรอ
โอ้โห
เฮ้ยสีทองโอ้
ที่ไปเก้าอ่ะ
วับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้โหนึกว่าจะเลทขนาดนั้นเลยเหรอ
อ้อ
โอ้ยทำไมแหกวะ
ความพยายามไม่เคย
มันเริ่มแหกขึ้น
รีบ
หัวร้อน
เรื่อยๆ
โซตัวหน่อย
เริ่มหัวร้อนเริ่มหัวร้อน โหตัวนี้
ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะ มังกร
หุย
เนี่ย
นี่อีกของหนึ่ง
หุยโอ้โห
ประมาณมังกรทางที่แล้ว
โอ
ชิว้
ไป
เจ๊
ๆเอ้ย
โอ้ยแปดแล้วเว้ย
เฮ้ย
แปด
อ่านดีมันเขียนอยู่
หัวโต
โอ้โหวงใหญ่วงใหญ่ติดโอ้โหไม่ติด
หมด
โอ้โหไปเก้าอ่ะ ก็บอกอยู่แล้วให้คนอื่นอ่านภาษาผิด
นี
นี่ฮอตโด
่
มุดกราบมากราบแบบโอ้โห แทบจะจูบพื้น
เฮ้ย ไม่มีอะไรกันเลย
โอ้โหแหกว่าแล้วแหก ซ่อมได้ซ่อมได้
ต่อไป ต่อไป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 
ดาเหลือแค่ตอนนี้เหลืออะไรเนี่ยทุ่งหญ้าลัติกา
โอ้โห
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 เพลงอะไรเอ่ย
ใช่ เหรอ
โอ้ยแตก
ตั้งนานก็ควรแล้วจริง
น่าจะได้แค่8อันเนี้ย แหก
เลย
ว่าแล้วแหกที่8อันนี้งั้นไปลุ้นซ่อมก่อน มา มี
โอ้ ลนซ่อมนี่เหมือนแบบจับเจอไอ้เนี่ยปีโป้ม่วงอ่ะในถุงปีโป้ใหญ่อ่ะ จริงอารมณ์เดียวกันเลย
นี่มี บวก15
อะไรเปรียบเปรยอะไรงง
บวก 17
แค่ใจเรานิ่ง
ไม่ต้องเลย
จริง แค่ใจเรานิ่ง
โอ้ย174
<laughs>
ไปเราต้องติดบวก10อ่ะอันเนี้ยบอกเลย
เออเป็นไง
โอ้โห
มันต้อง
ใช้หินส่องแสงด้วยนะพ่อ อุ้ยนางขึ้นไป 9แล้วพ่อนางยังไม่แหกเลยด้วยเทพคาตานะอ่ะเฮ้ยไป10แล้วยังไม่แหกเลย
โม่ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเกินอันนี้เกิน
นี่มาว่ะมาว่ะ
โอ้
คืนสิ
โอ้
มันต้องติดบ้างวะ
นี่นี่นี่
เอาแล้ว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 มีคนตีสู้ว่ะมีคนตีสู้ว่ะ
มีคนตีสู้
เอา
นี่นี่
ไม่เป็นไร
แล้วแล้วน้องเก๋
โอ้ยไม่ติด
เอา
ห้า
สักทีวะ
แล้ว น้องเกม
เฮ้ยขึ้น10 เลยขึ้น 10เลย
สูงขึ้น
จริง
โอ้โห ไปแนวสามเลยไปแนวสาม
ดวงขึ้น
เหลือ
เอานะ
เอาเว้ยย้ายมาครบหมดเลยเว้ย
มีคนตั้งกระถางไว้ให้แล้วปั๊มเฮ้ย
ปัง
เฮ้ยมาว่ะ
ม
เฮ้ย
เอา
า
โอ้
เกสุกิจแล้วจ้าไปบอก
ย
ไป
9
โอ้ย
ใช่ปัง
เฮ้ย
เอาดีรอเลย มาดิโอ้โห มา
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมา
อื้อหือ
ไออยู่
เอ้า
เฮ้ยมีคนเกครับครับจังหวะนี้คาตานะเกไปที่12แล้วฮะ
เล่นไปถึง
ของผมไอเนี่ยไอตัวผม17เหมือนกัน
เรายังมีความหวังกับขวานเริงระบำอยู่มันต้องติดบวก10
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ยังแหกอยู่เลย
เฮ้ย เฮ้ย
พูดปุ๊บแหกปั๊บ
แบบ
โอ้ย15
15
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
เรียบร้อย
โอ้
นี่เขาใส่โชว์ด้วยเป็นไง
เนี่ย
นี่ไงไปดูในคลังแสงเขาได้นี่15นะฮะ
อยากไปปรับ
ขับตีบวก
เยอะ
ปัง
นี่เนี่ยตัวเล็กๆเนี่ย
นี่โอ้โหแตกบวก7โอ้โหแตกที่บวก7
มันใช่ไหมเนี่ยมันใช่ป่ะมันไม่ใช่
ผ่านเลยนะผ่านนะ
แบบอะไรนะ
ผ่านเลยนะ ปังสำเร็จด้วยโอ้โห 14% สำเร็จมันต้อง
อุ้ย
พร้อมกับจะย่อยทุกอย่าง
ติด <laughs> ไม่ใช่
ลุ้น
เล่นไปแล้ว
ต้อง
เฮ้ย
ไม่ทำไมฉันแหก
อี เอ้ยบุกสิวะ
1 2 3อึ้ง
โอ้โห
นี่เดี๋ยวดูของผม
เออ โอเค
พอเถอะ
โอเค มาฮะทีเนี้ยของจริงที่ลุ้นจริงๆก็อยู่ตรงนี้แหละ11 10
เอาละ
โอ้โห บวก6แหก
347เปอร์โอ้โหเกินเยอะที่ผ่านเลย
บวก6 แหกนี่คุณต้องทำใจยังไงว่าบวก6แหก
มาฮะ นี่
สู่กิจสู่กิจ
นี่ นี่เปลี่ยนชุดก่อนเปลี่ยนชุดก่อนเปลี่ยนชุดก่อนชุดนี้มันไม่ดีมันแย่ กดเลย นี่เปลี่ยนชุดมาแล้วมันเท่เพิ่มความเท่ขึ้น
เทพคาตนะขึ้นไป15 ได้ก็ต้องขึ้นได้
ไม่ติดไม่ติดมาไม่ไง
แหกบวก10ว่ะน้องเกมฉันไม่กล้ากดเลยเนี่ย
ต้องบอกเลยนะว่าไม่เคยติดเลยนะฮะเขาจะ
ทำไมเทพคาตนะขึ้นไปได้วะ
เสี่ยงฮะ
โอ้โหแหก
ตีต่อ
เอาแล้วเว้ยน้องเกมเว้ย
ไอ้โอ้โหไม่
โอ้โห
เคยติดมันยากจังวะ นี่ซ่อม
ใจเย็น
พี่มันต้องตีแล้วเรามาขนาดนี้แล้ว
โอ้โหแหก
เราถอยไม่ได้แล้วพี่
ผู้ชายไม่มีคำว่าเกียร์ถอย
ใช่ นี่เราประสบความสำเร็จมาแล้วก็เยอะฉะนั้นเราจะล้มเหลวสักครั้งสองครั้งไม่เป็นไร
สามไม่ใช่สองนะ
อ่ะ
ไม่ใช่
หลายครั้งนะ
<laughs> แต่ก่อนอื่นเนี่ยเปลี่ยนที่ตีหน่อยเถอะไม่ไหวแล้วตรงเนี้ยลาก่อน เจอกันลงเตรียมปัตตภี
แล้วอ่ะ ฉันไม่ได้ตามนะฉันจะไปหานี่
จะลง อ๋อ
คนตกปลา
ไอ้มันนั่นโอ้
เลื่อนขั้นอัญมณีสำเร็จ
เลื่อนอะไรพี่เลื่อนอะไรพี่เลื่อนอะไรเนี่ยแหก
ต้องตกใจอันไหนเนี่ย
พี่ มาทำอะไรกันเนี่ยพี่อาร์มด้วย มาทำอะไร พี่ตามมา
เขารักและเป็นห่วง
อ๋อแล้วไม่รู้ ยังมีอยู่ถือว่าคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปท้ายๆที่เราจะได้ ชมกันนะฮะ
เจอเกม
นะฮะ หลังจากนี้เราจะดังนั้นวันนี้เราจะทุ่มสุดตัวบอกเลย
แก้แค้นไงจะมาแก้
ไหนพี่ไหนไหนอยู่ไหนไหนไหนเตามาเลยพี่
เดี๋ยวกำลังวิ่งไปเตาโอ้โหเตานี้บอกเลยว่าเตาทองคำ
<laughs> มาเลย
มากับดวงบอกเลย
เห็นนี่ไหมเห็นนี่ไหมเห็นนี่ไหมเห็นไอเนี้ยอะไรนะ เนี่ยบวก14เนี่ยผมพร้อมที่จะเอามันไปซ่อม
เอาทองคำไม่ยังไม่สู่ขิตใช่ไหม
ผมจะเอามันไปซ่อม
นี่ไง
อ้าวผมไม่ต้องก้มไม่ต้องกราบอะซ่อมเลย บวก14ใช่ไหมซ่อม <laughs> 15 เลย
อุ้ยตก
นี่โอ้โหเฮ้ยมันน้อยอย่างเงี้ย
ตกอีก เนี่ย
ผมจะทำสิ่งที่ทุกคนดูแล้ว
เอาเว้ยจังหวะนี้
ต้องอึ้ง ผมจะถอดไอเนี้ยออก
คือการย่อยความ17
ใช่คือฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ ยังอยู่
ไปกันเนี่
เราจะปลดมันออกนะฮะเราจะปลดมันออก
ย
แล้วเราจะไม่ใช้อาวุธเลยนี่เราจะตีแบบเราจะไม่ถืออาวุธอยู่ในมือเลย ไง
เอาด้วยเอาด้วยด้วย
ลงทุน
อาจเป็นเคสขัดยอก
เป็นเคส
ไม่ใช่
ไม่น่าติดมา <laughs> ไม่น่าติด ไม่น่าติดนะฮะ
ไม่น่าติดเดินมีกระซิบมา
ไม่น่าติด ไม่น่าติด
ตู้หรือเปล่า
เฮ้ยทำไมมันให้ซ่อมแค่เนี้ยมันไม่มีเอาขวานสองแสงมาซ่อมเหรอ
มันน่าจะคนละไอ้นี่เปล่าคนละเกตกันปะ
เอาเหรอครับ
ไว้
โอ้โห
ไหม
พุ่งสุดตัวจริงๆวันนี้
เฮ้ยเนี่ยเอาไหมเอาปะ วันนี้เราจะลงทุนเอา15ไปซ่อม17แล้วตี17ต่อไป18เลย
เอาดิ
เป็นไงฮะ
15ไปต้อง17 17ขึ้นไป18เลยมันจะใช่เหรอ
ผมทำใครไม่ทำผมทำผมแบบพร้อมพีชีพเต็มที่วันนี้
มัน
เพื่อคนดูนะผมทำเพื่อคนดู พูดเลย ไม่เคยมีใครบ้าถึงขั้นนี้แต่ผมจะทำ นะฮะ ผมจะเอา15ไปซ่อม17นะฮะไป ไปเว้ย
เฮ้ย400%
โอ้
โอ้
ย
ใช่ไหมเนี่ย
ทะลุเลยอ่ะ
และข้างๆที่วิ่งอยู่นั่นคืออะไรเนี่ย
ไปฮะไปฮะไปฮะ
เกมเหรอ
800,000นะฮะตีครั้งหนึ่ง 800,000 15% คุณผู้ชม
อะ
ไปโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห โอ้ โห
เฮ้ย
โห
เว้ย
จังหวะนี้ต้องมาฮะ จังหวะนี้ต้องมาฮะ
มันต้องมีเพลงดิมันต้องมีเพลงดิ
เดี๋ยวไปใส่ใน
เออ
ตึงตึง
คลิปเอา โอ้
กูด
ตึงตึง
โห นี่เราบ้าไปแล้ว
กูด
เราบ้าไปแล้วถึงทำอย่างเงี้ย
กูด
เราบ้าไปแล้วเนี่ย
ผมไม่กล้ากดเลยว่ะ
เออ กูด
ใจ
ไม่กล้ากดเลยว่ะ
กูด
เสี่ยงเสี่ยงมาก
นายแน่มาก
15% อ่ะมันจะติดได้ไงอ่ะ มันติดก็บ้าแล้วจริงๆวันนี้จะเป็นคลิปท้ายๆครับผมลงทุนขนาดนี้คือ
สุดยอดมาก
แทบจะไม่ได้เล่นแล้วนะฮะ ไม่เป็นไรฮะเพื่อคุณผู้ชม
แทบจะย่อยทุกอย่างเพื่อมาบวกกว่า
นี่คือสุดยอดอาวุธที่เราตีขึ้นมาได้ฮะลาก่อนไว้เจอกันใหม่ เพื่อนรัก
ดึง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 
ไปนะ
ดึงดึงดึง
1 2 3
กูดกูด
เฮ้ยแพ้
กูด โอเคฝันดีทุกคนผมรักทุกคนครับบ๊ายบายมาแล้วครับ
โอ้ย
อยากย้าย
แยกย้าย วันนี้สู่ขิดแล้ว
อ่า
อ่า
นอนฝันผวาแล้ววันเนี้ยออกเลย
ก็แยกย้ายสู่
มันไปไหนอ่ะ
เอ้ย น้องสู่ขิดไปแล้ว
ยัง เรายังมีนี่อยู่
ยัง ไปต่อขึ้นต่อ
ยังอีกเหรอ
เฮ้ย
ขึ้นแท่นต่อขึ้นแท่นต่อ
ไปให้สุด
ไปให้สุด ไปให้สุดนะวันนี้
แล้วหยุดที่ไหนเนี่ย
จุดที่เจ๋ง
อยู่ที่10บวกไปบวก20
มา เรายังมีความหวังเมื่อกี้เราแบบสร้างความเกลือครั้งยิ่งใหญ่มาแล้วหลังจากนี้เราจะไม่เกลืออีกต่อไป
โอ้โหหลังจากนี้เราจะไม่เกลือ
ผมถือเคล็ด
มันเป็นอ่าวมันไม่ใช่เกลือ ครับอ่ะ
ยังมีคนเกทับเหรอเฮ้ยติดไอ้โอ้โห
อุ้ย เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย เอา12ไปย่อยเอา12ไปย่อยเอา12ไปย่อย
ติด ใจเย็นพี่ใจเย็น
จะให้บวกอย่างเดียวเลยนะ
โอ้โห
แน่นอนสิมันไม่ใช่ของเราไง
มาฮะ
นี่ขนาดผมไม่ได้ตีบวกเองผมยังรู้สึกถึงความเค็มข้ามมาถึงตัวผมได้
โอ้17ไป18มันยากจริงนะ
รสชาติอะไร
มันไม่ได้จริงนะ17ไป18มันเป็นอะไรที่ยากเกินไป
เออ
หวังว่าระบบเกมนี้จะใจดีกับเรา
เดี๋ยวเปิดเพลงอะไร
ดึง เขาเกทับกันหน้าดูเลยเว้ย
ไม่มีอะไรให้บวกเลยอ่ะ
ก็นะฮะเราก็มาถึงโค้งนี้ที่เรารู้สึกปลาบปลื้ม ดีใจมากที่เดินทางกันมาถึงวันนี้นะฮะก็
โลส
หมดเนื้อหมดตัวหรือยัง
โลส
<laughs> เราก็ยังมีขวาน17ไปดูต่างหน้าอยู่ก็ดีฮะ
อีกหน่อยอีกหน่อยไม่อยู่หรอก <laughs> อีกหน่อยไม่อยู่
<laughs> รังเราก็น้อยลงเลย <laughs> น้อยอ๋อก็ยังได้อยู่ก็ยังเล่นได้อยู่แค่ ก็
เท่าเดิมเท่าเดิม
นี่คือ
ถือว่าเท่า
ก่อนหน้านี้ที่ไปลงดันมานี่คือทั้งหมดของอันนี้นะฮะ ตอนนี้พวกผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ถ้าเจอไอเทมใหม่ที่ดีกว่านี้ก็จะมาตีบวกกันใหม่นะฮะตอนนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ
ก็เป็นเวลา1ปีครึ่งนะครับที่เราได้เล่นเกมเกมนี้กันมานะฮะก็เจออะไรมากมายเลยฮะไม่ว่าจะเป็นความเกลือการเสี่ยงดวงลุ้นโชคความยากของ dungeon อะไรอย่างงี้นะฮะเกมนี้ถือเป็นเกมที่ค่อนข้างดีมากๆเลยเนี่ยเพราะว่าทุกอาชีพมีความสำคัญครับทุกคนมีหน้าที่ของตัวเอง นะฮะแม้จะเป็นแค่เกมในมือถือนะแต่ว่าสังคมในเกมนี้กว้างใหญ่มากนะฮะก็ทำให้ผมได้เจอกับเพื่อนๆในเกมมากมายนะฮะรวมถึงคนในกิลด์ทุกคนด้วยนะครับโดยพวกเราก็ผ่านการลง dungeon กันมามากมายนับไม่ถ้วนนะครับ dungeon บาง dungeon นี่โคตรหินเลยนะฮะซึ่งเราก็ผ่านการเสี่ยงดวงผ่านการเกลือด้วยกันมามากมายนะฮะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณแทนนะฮะที่เป็นคนสร้างสำนักนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็สมาชิกขาประจำของพวกเรานะฮะไม่ว่าจะเป็นพี่ส้มพี่อาร์มพี่คิวพี่เอก น้องเก๋แล้วก็พี่การนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่ ผจญภัยด้วยกันมาจนถึงช่วงสุดท้ายนี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับที่ติดตามกันมาจนถึงตอนนี้นะฮะ หวังว่าในอนาคตข้างหน้าเราอาจจะได้กลับมาเล่นด้วยกันอีกได้กลับมารวมตัวกันอีกนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ